อ่ะ ก่อนอื่นก็ ดับเบิลคลิกที่คอมพิวเตอร์ก่อนครับ แล้วก็ไป Copy ไฟล์จาก AppServ นะครับในห้อง www แล้วก็ อุทัยนะครับ แล้วก็ Copy ไฟล์ทั้งหมดออกมานะครับ Ctrl A ครับ อืม Copy อุทัยเลยก็ได้ครับนะฮะ Copy ตัวอุทัยนะครับ Copy เสร็จแล้วไปวางไว้ในสร้างโฟลเดอร์ใหม่ชื่อว่าอุทัยนะครับ เราวางเลยครับเพจ อุทัยจะมาอยู่ในนี้นะครับไอตัวเว็บของเรา ทุกอย่างไฟล์ทั้งหมดอยู่ในนี้หมด ในระหว่างที่ก๊อปอยู่เนี่ยเราก็ไปทำ เข้าไปดูก่อนนะครับ ในเว็บของเราว่าฐานข้อมูลอยู่ในตัวใดนะครับ เปิดขึ้นมา ไม่รู้เข้าได้ยัง เข้าไปใน AppServ ได้แล้วนะครับ และเข้าไปในเว็บเราด้วยเหมือนกัน L O C A L H O S T นะครับ slash U T H A I ครับ enter แล้วไปดูนะครับว่าฐานข้อมูลที่เราใช้คือฐานข้อมูลอะไรนะครับ เข้าไปดู admin เข้าไปดูที่เว็บแล้วก็ การตั้งค่า config นะครับ นักเรียนทำตามมาด้วยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ ฐานข้อมูลชื่ออะไรครับ อุทัยนะครับ นี่นะครับอุทัยฐานข้อมูล ผมก็เข้าไปที่ localhost ตัว AppServ ของเรา ไปเลือก หาฐานข้อมูลที่ชื่อว่าอุทัยนะครับคลิก ผมก็ ส่งออกครับ เลือกทั้งหมด ส่งมาเป็นไฟล์ ลงมือครับ อ่าคราวนี้เราก็จะได้ฐานข้อมูลขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ แสดงในโฟลเดอร์ครับ ผม Copy อุทัยสองนะครับ Copy นะครับไปไว้ที่ อุทัยครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ ชื่อว่าฐานข้อมูลครับ แล้วก็ Ctrl V ครับ เราได้ฐานข้อมูลแล้วนะครับ ส่งออกเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาติดตั้ง ติดตั้งนะครับ วิธีติดตั้ง Copy ในอุทัยทั้งหมด Ctrl A Copy ไปไว้ใน Drive D ของผมอยู่ได D นะครับ AppServ www แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ อืม อุทัยก็ได้ครับ อุทัยสองดูซิมีป่ะนะครับ ก็เข้าไปเลย แล้วก็วางที่ก๊อปมานะครับ นี่คือวิธีติดตั้งแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปทำไปเอาจากลิงก์ของผมได้ เดี๋ยวเอาข้อมูลมาให้มัน ขอเวลาสักสามวันนะอ่ะคราวนี้เราได้ได้ไฟล์มาแล้วถูกไหมครับ เราก็แค่ลบ x ออกหนึ่งตัวที่ installation ใช่ไหมครับ ลบ แล้วก็ลบ configuration อีกหนึ่งตัวถูกไหมครับ delete ออกไป จากนั้นเราก็มาติดตั้งเลยครับ L O C H อ่ะ local host แล้วก็ slash U T H A I สองนะครับ enter ติดตั้งใหม่นะครับ ดูซิว่าไฟล์จะสมบูรณ์ไหม แล้วก็ถัดไปนะครับ ถัดไปได้เลย ถัดไปได้ ถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ L O C H D A L H O S T ครับ แล้วก็ R O T ก็ D ใส่ให้ถูกนะครับรหัสผ่าน ชื่อ ชื่อฐานข้อมูลนะครับ สองนะครับแล้วเราก็ถัดไปครับ ถัดไปได้เลยตรงนี้ก็ชื่อเว็บก็แล้วแต่ใส่อะไรก็ได้ครับ อีเมลก็ใช้ใช้ของจริงก็ได้นะครับ ติดตั้งข้อมูลตัวอย่างหรือไม่ติดตั้งก็ได้ครับ ถัดไป จากนั้นเราเข้าไปลบ ในอุทัยสองนะครับ ลบหรือว่าแก้ไขในที่นี้ผมให้แก้ไข installation นะครับเป็น X ตัวหนึ่ง แล้วเราดูหน้าเว็บของเราเป็นยังไง ได้หน้าเว็บเป็นแบบนี้นะครับผมก็ ไปอัพฐานข้อมูลเข้ามานะครับ เราใช้อุทัยอะไรครับ อุทัยสองนะครับ refresh หนึ่งครั้งอุทัยสองขึ้นมาไหมขึ้นมานะครับ นะครับเมื่อกี้เราเรา backup ฐานข้อมูลไว้แล้วถูกไหมครับเราก็จะเอาฐานข้อมูลเข้ามาในที่นี้เราก่อนจะเข้ามาเราต้องเอาออกก่อนนั่นคือเลือกทั้งหมดแล้วก็โยนทิ้งนะครับ แล้วก็ตอบใช่ แล้วก็ import เข้าได้เลยครับ เลือกไฟล์ แล้วก็อยู่ใน อุทัย ฐานข้อมูลเลือกแล้วก็ Open ลงมือครับ จากนั้นเรามาดูหน้าเว็บไซต์เรา เอฟ ห้า ครับ ไฟล์สมบูรณ์นะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นเว็บให้นะครับ